ตี 2ได้รับแจ้งจากกลุ่มไลน์ตำรวจโรงพักพิบูลมังสาหาร ว่าตำรวจโดนตี บาดเจ็บสาหัส ในการที่ไปรักษาความปลอดภัยคุมคอนเสิร์ตหมอลำ ตอนนี้ตี 2กว่าครับ ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ไม่ได้หลับได้นอน เนี่ยเปิดขั้นแรปเตอร์ขึ้นมาดังเอาผาดให้ กระเป๋าปืนกูอยู่ใช้แล้วเนาะ ลูกน้องเอาไปใส่วะ ไปลุย เขาอุตส่าห์ดูแลพวกมึงมึงเสร็จตีเขา ทำร้ายเขา ไป ไปปู่ย่าปกปักรักษาผมด้วย นะตี 2กว่า ออกปฏิบัติหน้าที่ สืบสวนติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุต่อไป ถึงหน้าห้องสืบแล้วครับ เอาสวัสดีครับเจ้านายครับสวัสดีครับสวัสดีครับนาย
ที่ว่าจะไปเบิ่งคนเจ็บตัวไปนำบ่
ตอนนี้คนเจ็บอยู่พุ่นบ่ครับ ครับโอเคนายผมเพิ่งมาฮอดเพิ่งจอดรถ โอ้เจ็บหลายบ่ครับเจ้านายจักคนเฮา
อยู่ห้อง สองคนอสตรคนหนึ่ง
ตำรวจเจ็บ2นะครับอสตรเจ็บ1นะครับเมื่อกี้ท่านรองผู้กำกับเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยว ออกว4ปฏิบัติภารกิจ เจอกันเจอกันได้เจอกันแน่นอน
ก่อนเลยอะ
โต๊ะนั้นเมื่อกี้ที่ท้ายลงเฟซนั้นเป็นเฟซล่าสุดก่อนเกิดเหตุว่าที่มันไล่รวมกลุ่มนี่คือกลุ่มนี้เลยบ่
ผมกำลังดึงคนที่อยู่ในเฟรมมา
เนี่ย
รวมกลุ่มเลยเนาะ
แค่ประมาณนี้ก่อน
เยี่ยมมากเนาะไล่ใจเย็นค่อยๆไล่ออกมาที่ระดับแต่เอาทั้งโต๊ะแล้วเอาทั้งแก่งเอารถทั้งรถที่ใส่ทั้งเบิดเลยนะ
ได้ ครับครับได้
พี่ยังได้แบบ บักกายในชื่อจริงสิ
บางนี้มันว่า
มาได้
อันนี้คือบักกาย
อ่า
น้องตาเออน้องเกียวตาเกียวกลุ่มหลังวังแก่งหลังวัง
แขนแขนแขน
โอเค
หลังว่างมันบ่
เยี่ยมเลยเนาะค่อยๆถอดออกมา
ได้
ที่ระบาดได้คลิปชัดเจนนะ
ครับ
คลิปชัดเจนล่องมาโดยพฤติการรูปพรรณทุกชัดเจนทั้งถอดเสื้อทั้งใส่เสื้อรูปใบหน้าชัดเจนพยานหลายพร้อมนะพยานคนต้องเข้ากันละไอ้พวกถ่ายคลิปถ่ายยังไง
เบิ่งยังนี่
รู้จักบ่วันนี้
อันนี้บักตา พี่บักเกียว
ตัวแคบไอ้ ยังนะ บักตา บัก
บักธวัชชัยมาราชีนี่
ผู้หญิง
ผมปาป้องกันของคน ไว้คือซุมน้องๆเพิ่น
พี่อันดับแรกรถที่ใช้มันรถที่มันมากกันหมด
ต้องถามคนที่ออกไปข้างนอก
มันจอดข้างนอกครับ
จักรยานยนต์หรือรถใหญ่
คืองานมันเข้าได้ต้องเดินเท้าเข้ามา เดินเท้าเข้ามาในงาน เดินเท้าเข้ามาในงาน ไม่ได้เพราะว่าทางเข้ารถเข้าไม่ถึง เดินเท้าอย่างเดียว เดินเท้าจอดรถไว้ข้างหน้าตำรวจในเครื่องแบบหนึ่ง นอกเครื่องแบบหนึ่ง
แบบหนึ่ง
ในเครื่องแบบหนึ่ง
หนึ่งเลย
หนึ่งเลย
โอเค
แล้วก็คนอสตรหนึ่ง
สาม
คนคู่กรณีที่โดนยำทีแรกหนึ่ง
หนึ่งสี่โอ้เจ็บสี่เลยตำรวจเจ็บหนักกว่าหนักหนักหนักเลยบ่
หนัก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 
โดนตีหัว
ไม้กระบองฟาดหนักหลายทีเลย เอ๊ะโดนนี่ เอ๊ะแบบนั้น จะเอ๊ะแล้วเนาะ นี่คือ
พี่เดี๋ยวไป
อืม
น้องมากเลยน้องคนเลย หัวนี่ นั่นนะ โอเคเนาะ นี่ตำรวจนะครับนี่ตำรวจ โดนอีกสอง อันนี้บาดเจ็บสาหัสนี่พี่ใช่พี่ตำรวจ เอาไอ้
ครับผม
ไอ้ ใจเย็นได้เด้อเดี๋ยวจัดการซอย
ครับ ถึงตอนไหนโมกัน
เครื่องแบบเลยนะครับ ตาโล่
เดี๋ยวเอากระโถนมาแล้วกันครับ
เดี๋ยวรบกวนอยากไปเอากระโถนเหี่ยวในห้องน้ำอยากเพิ่นบ่หนู
แมนแมน
ห้องน้ำค่ะ
นี่ก็แม่นบ่นี่
อ๋อนี่ลูก
มาอยู่ครับ มาอยู่
ตั้งรับหันหน้าออก กระดาษปากกามาเลย
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวปรึกษากันได้ว่า
เราพยายามดูกล้องบ่อยๆนะ
คุณนะ
ฮัลโหลครับ
แล้วครับ ว่าจะเปิดเกมเอามาตีก่อน ที่ว่าผมออกจากคุกมาหมดกันนะแล้วนั่นตอนตำรวจห้องที่คนกันนะ ใครเพิ่นไปเฮ็ดสิ่งเป้าให้ถาม
มันบ่น่าจะเข้าบ้านมันอยู่แล้วแต่ว่า เราไป สัญญา ครับ มันมี คุ้มคอนเสิร์ต อันนี้นะตำรวจ ผมอยากให้
ปฏิบัติหน้าที่นะครับ อยู่ในเหตุการณ์ นะครับ รูปที่เรา เอามาวางไว้บนบริเวณโต๊ะให้พี่แกชี้ยืนยัน ตรงกันกับตำรวจรายเมื่อกี้ สองตรงกัน สาม มันคือยืนยันนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
หนึ่ง สอง สาม โอเค ชัดเจนครับ นี่คือเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ครับ ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ในการระงับเหตุครับ โอเคครับ
สาย
มันหมายถึงว่ามันโทรหาผมเลย
บอกว่าเขาโทรหาผมสายบ่ว่าง
คนบ้านเดียวกันก็โอเค
อ๋อ
ไอ้เราโทรหามันดีกันมันสิ
รับสาย
ผมสายบ่ว่าง
เนาะ
แสดงว่ามันคุย
คุยกับมันอยู่ไหม เมียมันอยู่ บักเดียว นี่อย่างนี้
เดี๋ยวไป
ครับ
ต่อไปเลย นี่ บักคอน นี่คือบักมวย บัก อันนี้เดี๋ยวในโทรศัพท์ แต่จังหวะลุงนี่นะ พันผ่าอีสัตว์
คนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้น
เมื่อเราไปสอบพวกเขาก็มีหน้าที่เอาให้ส่งต่อเขาอัดของกฎหมายอัดไอ้พยานหลักฐานอัดแสดงหาข้อเท็จจริงพวกนี้ให้เขา พวกเขาก็ต้องรวบรวมต่อ เอ้ยมึงอะตัวดี เออว่าบอกว่าบ่แม่นครับบ่แม่นครับทำตาอย่างยางออกไปนี่เขายอมรับเขายังครับเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ตามหลักฐานแค่นั้นเอง ผมบ่ได้มาเบิ่งหมอลำครับว่าซั่น
บ่ผมมาอยู่บ่ล่ะเอาไปเฮ็ด มาอะไรอีก
ก็สออีก เราจะมาสอบครับบันทึกคำให้การ แต่ไอ้ตัวกระบองเนี่ยคือไปขุดออกมาจากบริษัท เล่นในวันในคดียาลักทรัพย์ ไอ้ตัวที่ไม้กระบองฟาดว่าตัวเอเจนนักมวยเนี่ย ในกวนนี้ ในนี้คนที่ ที่ร่วมกันทะเลาะณเวลานี้นายแบ่งออกเป็นสอง part part หนึ่งที่สาหัสจะเป็นคู่กรณีพวกนี้ที่ไม่ใช่ตำรวจอีกเซตหนึ่งคือตำรวจ ไอ้พวกนี้ตีไอ้เซตนั้นที่บาดเจ็บสาหัสสามตัวสามคน แต่ไอ้ตัวที่ไม้กระบองอีกทีมหนึ่งผมอยู่ในทีมนี้
เราดูว่า สามสองหกหนึ่ง
สองหรือสามไม่รู้มันก็เตียงยาวไปหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
คือมันผ่านตรงไหนแม่เอาหมด
เอา
เรา
ครับ
เจ็บเล็กๆน้อยๆหาย มันก็พาไปทั่ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นมีตำรวจที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ไลน์เข้ามาในกลุ่มเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะโทรไปถาม ไอ้ชุดนี้ใส่ชื่อเอเที่ตำรวจเราคือมันร่วมกันเยอะครับแต่ในคลิปที่ปรากฏที่หน้าตัวที่ กระบอง กับไอ้ อีกด้วยจากนั้นตำรวจก็เข้ามาแล้ว มันก็เลยมา ร่วม ในตัวหลักของงานนายของศาสตร์ตัวหลักของงานเราได้มาแล้วชื่อเอ็นเดียวนะครับ ครับ อันนี้คือตัวหลักของนักเลงใหญ่ของงานเมื่อคืนเราได้หัวใหญ่มา หัวใหญ่นี่เราได้มาแล้วไอ้หัวรองเนี่ยคืออันนี้คือถ้าถาม ตัวกระบอง ชาวบ้านตอนนี้ FC ผมเริ่มส่งคลิปใหม่ๆเข้ามาเยอะ เดี๋ยวก็ต้องมีทีมตรวจคลิปอีก แต่ยังดูไม่ละเอียดผมดูละเอียดในโฟกัสตรง17 วิที่ว่าชกกับ23 วิที่เตะลง แต่มันต่อเนื่องมาตั้งแต่ลูกมันมีคลิปตั้งแต่เริ่มตีกันระหว่าง แก๊งวัยรุ่นกับวัยรุ่นก่อน ครับมันก็เลยลามมาจนตำรวจเราถูกทำร้าย ผู้กำกับสืบจังหวัดนะครับ ขับรถให้นายดาบจอนนี่ <laughs> ไม่ใช่อะไรครับ นายเขามีความตั้งใจสูงมาก ออกลุยนะครับ จะดำเนินการเอาตัวส่วนที่เหลือให้ครบนะครับ หากมึงเห็นคลิปนี้แล้ว มึงรีบติดต่อมอบตัวด่วน มึงรู้ไหมใครนั่งอยู่นี่ ผู้กำกับสืบจังหวัดอุบลนะครับ ผู้กำกับพิบูล คันหลัง รองผู้กำกับสืบ รองผู้กำกับพี่ปอ สารวัตรสืบ สวป ออกวสีทุกนาย ชุดสืบจังหวัดลงพื้นที่เต็มกำลัง แต่จอนนี่ตั้งแต่ตี 2ยังไม่ได้นอนครับ ตอนนี้ 8 โมงแล้วนะครับ ลุยต่อครับ เปิดประตู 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 ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นั่งลง นั่งลง ลุกเลยมึง
ยัง
เออ ปั๊มมันวะ
ยัง
นั่งลง นั่งลง บอกมึงใส่บอกไอ้ บอกดิ มึงไปส่งใส่ มึงไปส่งใส่ เอาดีๆ เอาดีๆ
มึงไปหาเขาเพื่อนดิ
เอาดี
ๆ ครับ ใช่ครับ
เออ
ผมเข้าใจครับ
เออ ป้าผมรถ ป้าใส่
เดี๋ยว ผมขี่มันครับ
เออ ใส่
รถ เดี๋ยวก่อน
อย่าสวยหนามึงไหน
เออ ทำพัฒนาการก่อน
เดี๋ยวผมงานครับ
ให้ความรู้เลย
ครับ ครับ ขอเดี๋ยวผม
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปขี่มันได้
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
ได้หรอ
ครับผม
เดี๋ยวใส่ตัวนี้
ไปลูก เดี๋ยวคุณพาไปขี่ข้างทาง
เสือ เสือมันตัวไหน
เออ เสือตัวนี้เหรอ ไป เสือตัวเหียนที่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่
ไป ไป เอาขึ้นรถเลย
เดี๋ยวไปใส่ขึ้นรถ ไปใส่ขึ้นรถ
มึงอย่าทะลึ่งนะ เอาดีๆ เออ นายรถนั่งพอไหมครับ เอาขึ้นรถก่อน เดี๋ยวขอเรียกกำลังมา อยู่นี่
ไปด้วยว่ะ
ไม่ใช่ครับ มีหลายตัวที่ว่า แต่ตอนนี้กำลังจะย้ายตัวไป ตุ้มซอยไอ้นะ
เอาปืนมาก่อน เอาอาวุธหนักออกก่อน
เอาใส่ท้าย ใส่ท้าย
รถไปด้วย ใส่รถ นายเปิดร้านเพื่อน
เดี๋ยวผมจะเข้าทางให้
เอา เดี๋ยวสืบผมมา
ตอนนี้คือว่ามันอยู่ไหน
หนูนั่นคือว่าอยู่กับหมากป่าเนาะเพราะว่า
บางป้อมมันบ่ได้มีรถยนต์
ค่ะหนูอัน ยืนอยู่นี่หนูก็เลยแน่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวโมเมนต์นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนูว่าขอเฟซอายแน่มานี่ค่ะ
พูดได้นี่
ไอ้หมักเอ็มค่ะ
เยี่ยมอยู่ไหน
อยู่ เจ้าได้ไปตีเขา
หนูตื่นขึ้นมาบ่ถึงว่าได้เห็น
แม่หนูตื่นขึ้นมาบาง6 โมงกว่าหนูเห็นไอ้ไล่รถอยู่โรงพยาบาล
ก็เลยบ่หมายถึงว่าตอนที่ว่ายืนยันว่ารถแจ๊สมารับตื่นขึ้นมา เอาลงไม่ลงรถ ผู้เดียวว่ารถแจ๊ส
ค่ะอยู่จอด
เอารถแจ๊สจอดที่นี่แล้วมันบอกว่าไหนก่อนไป
อันไปหนีก่อนเด้อเจ้าสิไปไสหนูก็เลยว่า มันก็เลยยางมาหนูก็บ่เลยหัวสาหนูก็เขาเมื่อนอนอยู่เหือน ขับไปหา
อ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวเอาของที่ตั้งก่อนไอ้เชิญก่อนเด้อเดี๋ยวไอ้โทรล่าเจ้าหน้าให้
บ่ค่ะบ่เคยเห็นมาจ้าเถื่อ
อ่ะเดี๋ยวหนู รถกุญแจรถอยู่นี่
หนูไปเปลี่ยนเอาใส่เสื้อก่อนได้บ่คะ
เขาอยู่บ้านหลังไหนหลังนี้อยู่บ้าน
แม่นค่ะ
ไปที่หลัง
มาที่หลังมา
ไปหารถเลย มาคุณพี่นำคนบ้านหน่อย
ครับ แม่ไม่ยังไม่ยัง เออไม่ยังผมกัน ต้องมือถือทางนี้ต้องเป็นของ ตัวที่สามารถมองได้
ก็เดี๋ยวไปรวมกันที่นู่นก่อน เพราะว่าตอนเนี้ย ยัง
จอนี่ ยกมือขึ้น มายางมา ยางมา อย่ายึกยัก นั่งลงนั่งเขาลง นั่งเขาลงไผ่หลังไผ่หลังไผ่หลัง ไปลุก
เอามาของ
เออเดี๋ยวจัดการให้ขอบคุณ
เดี๋ยวผมคุยกับเมียก่อน
เออเดี๋ยวผมเป็นหยังเออเดี๋ยวกูพาคุยเออไปขึ้นรถเลย หนูเดี๋ยวหนูลงพักเลย หมายถึงให้หนูพักเลย เดี๋ยวหนูต้องเส้นหน่อยยังวันบันทึกไอ้ตัวยืดเส้น
เส้นไหนมันประมาณ มัน ของ
มันเลยครับ
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้คือตัวที่ใช้ไม้กระบองฟาดนะครับ ฟาดฟาดฟาด ปิดเกมครับ ครบ เออ ไอ้ก็ขอละกัน ออกมารอบนี้ก็ขอกลับตัวกลับใจคนใหม่ไอ้คนนี้ก็คือไอ้มึงนะบ่ได้คิดว่าจะมาจับน้องมึงเจ้าของแต่ด้วยหน้าที่ มันก็คือหน้าที่แต่สิ่งสำคัญก็คืออยากให้ทุกคนเป็นคนดีของสังคมมีหยังก็บอกอ้ายจริงๆแล้วเข้าใจดอกว่าธรรมชาติของลูกผู้ชายมันคึกคะนองแน่มันเมาแน่มันอาจจะหลุดอาจจะหยังแต่มึงอาจจะยับยั้งชั่งใจดีนะ ที่มันแค่ ซำนี้แต่มึงใส่อาวุธแล้วถึงขนาดเขาตายอิหยังที่เกิดขึ้นตำรวจตายอิหยังที่เกิดขึ้น หรือบักเสือแดงตายอิหยังที่เกิดขึ้นเข้าใจบ่ แต่ยังได้พ่อได้ทบทวนเจ้าของ เอาตามนั้นว่าไปตามกระบวนการนะครับ พวกอ้ายก็ทำตามหน้าที่ บ่มีตำรวจบ้านเมืองก็มีโจรเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ เพราะนั่นแหละ ก็ ให้ความเป็นธรรมทุกอย่างนะ เพราะว่ามันปรากฏด้วยหลักฐานเนาะเตี๋ยวเนาะไอ้ว่าไปด้วยหลักฐานเนี่ยมันมีคลิปทุกมื้อนี้เลย พยานหลักฐานพวกนี้มันใส่ประกอบในชั้นศาลได้นะไอ้พวกคลิปวิดีโอพวกกล้องวงจรปิดพวกนี้นะน้องนะอันนี้แห้งชัดเจนมันชัดเจนแห้ง เอา มีหยังก็บอกแล้วกันโอเคตามนั้นล่ะพากันนั่ง แยกกันมานั่งพากันกินข้าวยังอยากกินยังบ่เดี๋ยวกูซื้อมาให้มาเลี้ยง ฮะกินและบ่หรือกินบ่ได้หรือบ่กินบ่ลง พี่น้องมึงเต็มหน้าโรงพักเลยตอนนี้ พี่ขอบคุณหลายๆเด้อผมมาขึ้นมาทำตามหน้าที่ว่าศูนย์เด้อเดี๋ยวจะหาว่าผมขึ้นมาเอาละเรารวมๆนะเข้าใจเนาะพอเข้าใจเนาะว่ามีอะไรที่ผมเห็น
หลายใส่หลาย
ครับซอยได้หลายเนาะ
น้ำมันเร็วเลย